ฮัลโหล สวัสดีจ้า สาวๆ ก่อนนอนคืนนี้นะ ดาวก็มีหนึ่งตัวมาแนะนำค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ช่วยบำรุงผิวจากภายใน ให้ผิวดูขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูอมชมพูขึ้นด้วยนะคะ ใครมีปัญหาผิวมาเนิ่นนาน อยากจะฟื้นฟูจากภายในทั้งร่างกายเลยมาแนะนำตัวนี้ค่ะ นี่เลยกล่องนี้นะคะ vachiny ใครที่มองหาผลิตภัณฑ์เกรดพรีเมียมจากนิวซีแลนด์ดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังดูดซึมไวด้วย 10 วินาทีเองเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ เพียงแค่ทานก่อนนอนและตอนเช้าทุกๆวันเป็นประจำค่ะ และตอนนี้นะก็ยังดูดซึมไวกว่า 10 เท่านะคะสำหรับคอลลาเจนแล้วก็ซึมไวกว่าตัวพลาเซนต้าถึง 5 เท่าด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวคาเวียร์ค่ะ ใครที่อยากจะลองดูนะว่าผิวจะขาวใสขึ้นจริงไหมนะคะ แล้วก็อยากจะลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ บนใบหน้าตัวนี้เลย vachiny ช่วยคุณได้ และก็ยังช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายให้สมดุลด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะได้มาลองทานดูก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลย เราขอบอกว่าดีจริงๆ รับประกันค่ะ confirm ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำนอนแล้วก็ทาน vachiny ตื่นมาผิวจะได้ใสเด้งไม่โทรมเวลาตื่นเช้าแล้วนอนดึกนะคะ นอนไม่พอต้องทำงานทุกวันแบบนี้เลย vachiny ช่วยคุณได้ค่ะ ดาวขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ